คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังอยู่ในลิฟต์ของอาคาร T1 Building โอ้โหสวยมากเลยอะ ทราบว่าที่นี่เนี่ยไม่มีเวลาเข้าออกงานด้วย
อ๋อไม่มี
ดื่มเครื่องดื่มได้ทุกประเภทไหมฮะ
ทุกประเภทแต่ชั้นนี้ไม่มีเบียร์
ฮะแปลว่าชั้นอื่นมีเบียร์ด้วยเหรอครับสวัสดิการที่นี่ก็เจ๋งมาก
มีที่ ครับ
ให้ MacBook ทุกคน
ครับผม
จ่ายค่าไฟให้ด้วยอีก
เข้าออฟฟิศเนี่ยจะมีอาหารเช้ากลางวันเลี้ยงฟรีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรามีคูปอง LINE MAN ให้ไปสั่งอาหารตอนอยู่บ้าน
ที่นี่มี weekly bonus โบนัสรายสัปดาห์บ้าแล้วออกถี่กว่านิตยสารบางเล่มอีกนะฮะ
ครับ ครับ <laughs> ครับผม
เดี๋ยวผมจะมีน้องคนหนึ่งครับ
ครับ
จะลองทดสอบด้วยการให้เขามาสมัครงานที่นี่
มันมีเหตุผลอะไรบ้างที่เราไม่ควรเลือกแม็กเข้ามาทำงานที่นี่
ผมว่าไม่มีเพราะว่า
มั่นใจมาก
เนี่ยฮะออฟฟิศในฝันจริงๆฮะเดี๋ยวขอฟันแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวจะไม่ได้คุยกันต่อ
โอเคโอเคได้
ผมว่า